สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ทักทายกันมาได้เลยนะครับ อี พี นี้จัดให้เหมือนเดิมนะครับ องค์ละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ อ่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ อย่าให้เสียเวลาเวลานะครับ อ่ะ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ละกันนะครับ สมเด็จนะครับ นี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับ เจดีเล็กนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ ขอเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ เจ็ดชั้นนิยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สอง องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อปากก้านะครับ ออกปีหนึ่งเก้านะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับ ก็จะเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้า นี่เลย เต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ นี่ องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับ ขุนแผนนะครับ ขุนแผนกรุบ้านกลางนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ อ่า จอบเล็กนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดนะครับ อ่า เหรียญฉลุหลวงพ่อกันนะครับ นี่เหรียญฉลุหลวงพ่อกันนะครับ เหรียญกระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่แปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้านะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่เก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบนะครับ อ่า จะเป็นพระกุนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบนะครับ เป็นพระกุเนื้อดินนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับอ่าสิบสามก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับองค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรก องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่สิบสี่นะครับอ่าบางขุนพรหมกรุใหม่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบห้านะครับนี่เลย นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบห้านะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบหกนะครับก็จะเป็นลูกสะกดนะครับนี่นะครับลูกสะกดหรือลูกอมเนื้อเมกสิทธิ์นะครับนี่นะครับเขียวสวยๆเลยนะครับเขียวเหมือนปีกแมงทับนะครับองค์นี้องค์ที่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเจ็ด สิบแปดนะครับนี่นะครับจะมีเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลังยันสี่กับหลังยันห้านะครับ อ่าองค์ที่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับหลังยันสี่นะครับ องค์นี้ไอยองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับองค์นี้องค์ที่สิบแปดก็จะเป็นหลังยันห้านะครับนี่นะครับ อ่าสิบเจ็ด สิบแปดนะครับใครจะรับคู่นะครับจัดไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับองค์นี้องค์ที่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับนี่พระกุเนื้อดินองค์ใหญ่ๆเลยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับเอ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  อาจารย์ฟั่นมีสองเหรียญเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่อ่ายี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับนี่นะครับอาจารย์ฟั่นนะครับเนื้อปากก้ากับเนื้อ ทองแดงนะครับออกปีหนึ่งห้านะครับอ่าองค์ที่ยี่สิบสามนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อปากก้านะครับ นี่ องค์ที่ยี่สิบสี่จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบห้านะครับจะเป็นสมเด็จแจวเรือนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับสมเด็จแจวเรือนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบหกนะครับก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีนะครับ มานี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นพระกุนะครับเนื้อชินนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับพระกุท่ากระดานนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบแปดนะครับอ่าพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับรุ่นเราสู้นะครับ เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบนะครับนี่นะครับพระกุนะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่ออีนะครับนี่นะครับเหรียญฉลุหลวงพ่ออีกระไหลทองนะครับสามสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสองนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับเนื้อปากการุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสามนะครับก็จะเป็นปิดตาแกะกระดูกนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปลุกเสกนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสี่นะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับสามสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบห้านะครับก็จะเป็นบางขุนพรหมกรุเก่านะครับพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบหกนะครับหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับอ่านางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบแปดนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ นี่นะครับเนื้อทองแดงชุบทองนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงพ่อกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเก้านะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่สี่สิบนะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ บางขุนพรหมนะครับนี่นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ฐานคู่นะอ่านี่นะครับเป็นกรุใหม่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสองนะครับก็จะเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสามก็จะเป็นพระผงปากน้ำนะครับรุ่นแรกนะครับเคลือบแลกเกอร์เดิมๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสี่นะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับเนื้อปากก้านะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบห้าก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกเนื้อทองแดงหลังพญานาคนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบหกก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับนี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หลังเป็นภาษาจีนด้วยนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบแปดอ่ะนี่เหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตฉลุเช่นกันนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับอ่าเมื่อกี้เป็นเนื้อปากก้านี้เป็นฉลุกระไหลทองนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเก้าก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับปลดหนี้ใหญ่นะครับจัมโบ้แช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับทักทายกันมาได้เลยนะครับ อ่าไปกันต่อนะครับกับห้าสิบเอ็ดนะครับนี่พระกุเนื้อดินองค์ใหญ่ๆนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสองนะครับ เอาซุ้มกอดีกว่านะครับนี่ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับมีกระหนกข้างนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสามนะครับก็จะเป็นพระปิดตานะครับ สายใต้นะครับนี่เนื้อทองแดงนะครับพระปิดตาสายใต้นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้านะครับนี่ เป็นพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับนี่นะครับห้าสิบ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้านะครับนี่ องค์ที่ห้าสิบสี่ก็จะเป็นเนื้อทองเนื้อโลหะผสมนะครับนี่นะครับลมดำนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสี่ องค์ที่ห้าสิบห้าก็โลหะผสมแต่เป็นชุบทองนะครับอ่านี่นะครับห้าสิบสี่ ห้าสิบห้านะครับสวยทั้งคู่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับ เป็นพระนาคปกนะครับ นี่นะครับเป็นพระนาคปกนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับไม่รู้ที่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้านะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบแปดนะครับ อ่าเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับสองสี่แปดสองนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าก็จะเป็นฉลุนะครับอ่านี่ห้าสิบเก้าจะเป็นกระไหลทองฉลุนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า จัดไปนะครับห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสองนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับเนื้อทองแดงรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสามนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับปืนไขว้นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบสี่นะครับ หกสิบสี่เอานี่ดีกว่าเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับวัดเกาะพะงันนะครับเนื้อทองแดงนะครับรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับรุ่นแรกเช่นกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบหกนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดุลนะครับหลวงพ่อคุณหลวงพ่อดุลนะครับ เขาจะอ่านคล้ายๆหลวงพ่อคูณนะครับอ่านี่นะครับเนื้อปากก้านะครับออกปีศูนย์แปดนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเจ็ดก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่หกสิบแปดอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบเก้าครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อเหล่งนะครับเนื้อทองแดงนะครับรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบนะครับก็จะเป็นหนุมานนะครับนี่หลวงพ่อปานขี่หนุมานนะครับเนื้อดินนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์หนุพิมพ์ขี่หนุมานนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อ่ะ สมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสองนะครับก็จะเป็นพระปิดตานะครับเนื้อเมกสิทธิ์นะครับวัดอนงนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่เจ็ดสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสามนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะครับพิมพ์สองหน้านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเนื้อทองแดงนะครับรุ่นแรกนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบห้านะครับเหรียญชินราชอินโดจีนนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับอ่าเป็นเหรียญหล่อพระปิดตานะครับไม่ทราบที่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับปีเก้าเจ็ดนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับเหรียญฉลุนะครับหลวงพ่อคงนะครับนี่นะครับ อ่าเจ็ดสิบแปดนะครับนี่เหรียญพ่อคงฉลุนะครับกระไหลทองนะครับเจ็ดสิบเก้าก็จะเป็นเนื้อทองแดงไม่ฉลุนะครับอ่านี่นะครับ ใครจะรับคู่จัดไปนะครับเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบนะครับ นี่ดีกว่าเหรียญอาจารย์นำดีกว่านะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่ผิวหิ่งหิ่งเลยนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครซื้อสององค์จัดส่งให้ฟรีนะครับใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่งนะครับห้าสิบบาท ไปกันต่อนะครับแปดสิบเอ็ดนะครับ ดูไปด้วยโทรไปด้วยจดหมายเลขไปด้วยเลยนะครับจะได้ทันนะครับอ่าองค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสองนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อคงนะครับเหรียญน้ำเต้านะครับเนื้อทองแดงนะครับหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสามก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสี่นะครับอ่าบางขุนพรหมนะครับนี่นะครับกรุใหม่นะครับอันนี้น่าจะเป็น พิมพ์ฐานแซมนะครับอ่านี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบห้านะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบห้านะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบหกนะครับพระกิ่งนะครับนี่ หลวงพ่อเต๋หรือเปล่านะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบหกพระกิ่งหรือพระชัยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบหกเนื้อโลหะผสม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเจ็ดนะครับนี่นะครับ อันนี้ หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับแต่เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับพระเก่าปีลึกนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบแปดนะครับก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ชานะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับปีหนึ่งแปดนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบแปดนะครับหลวงปู่ชานะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเก้านะครับก็จะเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเนื้อปากก้านะครับ เออมี มีสองเหรียญอ่ะนี่นะครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองนะครับนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อปากก้านะครับนี่ อ่าต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบสามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย โอ้โอ้ไม่รู้เลยไม่รู้หลวงพ่ออะไรเลยนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสามใครรู้จัดไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบสี่นะครับก็จะเป็นพระกิ่งนะครับไม่รู้ที่เช่นกันนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับนี่ผิวไฟสวยๆนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบห้านะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเนื้อทองแดงรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบหกนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับนี่นะครับรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์เจดีเล็กนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบแปดนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ปกโพใหญ่เอ้ยปกโพเล็กนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเก้านะครับ พระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกข้างนะครับนี่นะครับพระกุเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยนะครับ นี่ดีกว่าเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับปีหนึ่งสองนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสองนะครับนี่เลยเหรียญหลวงปู่เอี่ยมฉลุนะครับ นี่นะครับเนื้อกระไหลทองนะครับมีฉลุแบบสองแบบนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยหนึ่งองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสองนะครับนี่นะครับมีฉลุแบบสองแบบนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสามนะครับ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดปากทะเลนะครับ พิมพ์ปั้นองค์เล็กนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงคุกเข่านะครับ เนื้อทองแดงลมดำนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยห้านะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยห้านะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยหกนะครับ อ่า บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ฐานคู่นะครับ กุใหม่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมนะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์ รุ่นแรกนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยเก้านะครับ ก็จะเป็นพระกุนะครับ เขาสมอคอนนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ อ่า ก็จะเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนรุ่นแรกนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ สมเด็จพุทธโฆษาจารย์นะครับ เนื้อทองแดงชุบทองนะครับ นี่นะครับ พระเก้าปีลึกนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อปากก้านะครับ นี่นะครับ ปีหนึ่งเก้าอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ก็จะเป็นเต่านะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ก็จะเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังเจดีย์เล็กนะครับ ลงรักนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ อ่า นี่นะครับ เหรียญนะครับ อะไรวะ วัดพนัญเชิงกรุงเก่านะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญวัดพนัญเชิงนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ อ้าว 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 นี่เรียกว่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับ อ่า นี่ หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อปากก้านะครับ นี่นะครับ อ่า องค์สุดท้ายนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่ องค์นี้ก็สภาพผ่านการใช้นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ทักทายกันมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ